อ่ะมาเจอกันอีกทีนะครับ ตอนที่สามสำหรับธาตุกัมมันตรังสีนะครับ จากสองจากตอนที่แล้วเนาะเรารู้จักกระบวนการที่มันเกิดปฏิกิริยาการสลายตัวให้รังสีกัมมันตภาพรังสีออกมานะครับ หลายๆชนิดนะครับ วันนี้ ก็จะมาดูว่าเอ้ยการสลายตัวเนี่ยหรือปฏิกิริยา นิวเคลียร์เนี่ย มันเกิดขึ้นเร็วหรือช้านะครับ มันเกิดขึ้นเร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับ ซึ่งอ่า เกิดขึ้นเร็วหรือช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่าค่าครึ่งชีวิต ภาษาอังกฤษคือ half life นะครับ สัญลักษณ์เป็น t เศษหนึ่งส่วนสอง t ห้อยด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับ คือครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตคืออะไร หมายถึงระยะเวลาที่ธาตุกัมมันตภาพรังสี สลายตัว จนเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม ซึ่ง ครึ่งชีวิตเนี่ยเป็นค่า เฉพาะตัวของแต่ละธาตุของแต่ละไอโซโทป นะครับ บางตัวเร็วมาก บางตัว รอเป็นชาตินะครับ อย่างบิสมัทรอเป็นชาติ เกิดแล้วตายอ่ะก็ไม่รู้กี่รอบอ่ะ ครึ่งชีวิตมัน อย่างบิสมัทครึ่งชีวิตมันเท่าๆกับ อายุของจักรวาลของเราเลย ดังนั้นเนี่ย ครูถึงบอกว่าเขาเลยไม่ค่อยอยากนับบิสมัทเป็นธาตุกัมมันตรังสี เพราะว่าครึ่งชีวิตมันนานมาก เท่ากับอายุจักรวาลเลย นะครับ มันนานจริงๆ ทีนี้มาดูตัวอย่างเนาะ อันนี้โพโลเนียมสองหนึ่งหกค่าครึ่งชีวิตเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาที มันหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าโพโลเนียมสองหนึ่งหกเนี่ย เออ สีแดงๆนะ เวลามันเกิดการแผ่รังสีเนี่ย มันจะได้ธาตุใหม่ ไม่ใช่เถอะไม่ใช่ธาตุใหม่ ธาตุเดิมนี่แหละ แต่เป็นไอโซโทปใหม่ สีน้ำเงิน ก็คือ เออไม่ใช่ธาตุใหม่ ธาตุใหม่ถูกแล้ว เป็นตะกั่ว โทษที เป็นตะกั่ว เป็นธาตุใหม่แหละ เป็นตะกั่วสองหนึ่งสองนะครับ โพโลเนียมกลายเป็นตะกั่วนะครับ โดยที่สมมติเรามีโพโลเนียมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดตัว แปดอะตอม เออ สมมติเรามีโพโลเนียมทั้งหมด แปดอะตอม เมื่อเวลาผ่านไปเท่ากับครึ่งชีวิต คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาทีเนี่ย โพโลเนียม ครึ่งหนึ่ง จะสลายตัวกลายเป็นตะกั่ว อีกครึ่งหนึ่งยังเหลืออยู่ นะครับ หายไปครึ่งหนึ่งเอาง่ายๆอ่ะ ผ่านไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาที ครึ่งหนึ่งที่เหลือจากแปดเหลือสี่ใช่ไหม จากสี่ ก็จะเหลือแค่สอง นะครับ หายไปทีละครึ่ง ผ่านไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาที อีกครึ่งหนึ่ง หายไปเหลือครึ่งเดียวเนาะ จากสองก็จะหายเหลือหนึ่ง จากหนึ่ง ก็จะสลายตัวจนหมดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะจบแค่นี้นะครับ โอเคเนาะ เก็ตกับครึ่งชีวิตเนาะ อ่า เก็ตกับครึ่งชีวิตเนาะ สมมติตอนแรกเนาะ มีทั้งหมด เอ่อ แปดสิบ กรัมนะครับผ่านไป ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาทีจะเหลือแค่ สี่สิบ กรัม ผ่านไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาทีเหลือแค่ ยี่สิบ กรัม ผ่านไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาทีเหลือแค่ สิบ กรัมเนาะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ทีนี้ในการหาเกี่ยวกับครึ่งชีวิตเนี่ยมันจะมีวิธีคำนวณแบบสองแบบนะครับสำหรับในระดับเราก็คืออย่างแรกก็คือวิธีการเขียนแผนภาพเทียบปริมาณนะครับอันนี้คือเป็นวิธีหลักที่ครูอยากให้เราใช้นะ อีกวิธีหนึ่งคือวิธีใช้สูตรเดี๋ยวก็จะพูดถึงเหมือนกันนะครับแต่ว่า จะเน้นเป็นแบบหลักเพราะว่าในระดับเราเนี่ยใช้แค่ไอแบบแผนภาพเนี่ยก็ก็รอดแล้วไม่ต้องไปคำนวณมากนะครับ อ่าตัวอย่างหนึ่งนะธาตุกัมมันตรังสี A ธาตุอะไรก็ไม่รู้ จำนวนสามสิบสองกรัมถ้าทิ้งไว้เป็นเวลาหกปี ธาตุกัมมันตรังสี A จะเหลืออยู่สี่กรัมจงหาครึ่งชีวิตของธาตุ A หมายความว่ายังไงเรามีธาตุ A อยู่ถูกไหมสามสิบสองกรัม ผ่านไปหกปี เออเหลืออยู่สี่กรัมตรงนี้เนาะ หมายความว่า สามสิบสองกรัมตอนแรกน่ะเวลาผ่านไปเท่ากับครึ่งชีวิตมันเหลือครึ่งหนึ่งคือสิบหก ผ่านไปเท่ากับครึ่งชีวิต นะครับมันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็คือแปด ผ่านไปอีกครึ่งหนึ่งไอ้ครึ่งชีวิตผ่านเวลาไปอีกครึ่งชีวิตจะเหลือครึ่งเดียวก็คือเหลือสี่อ่าตรงกันเลยนะครับตั้งต้นสามสิบสองเหลือสี่นะครับตรงกันเลย ดังนั้นเนี่ยแสดงว่ามันผ่านครึ่งชีวิตอยู่หนึ่ง สอง สาม ผ่านครึ่งชีวิตอยู่ สามรอบถูกไหมสามรอบก็คือหายไปทีละครึ่งสามรอบ สามรอบเท่ากับเท่าไหร่ หกปี แสดงว่าแต่ละรอบเนี่ยกี่ปี หกหารสามเหลือ ตอบครึ่งชีวิตของสาร A เท่ากับสองปี เนาะ ง่ายๆก็คือสามสิบสองกรัมผ่านไปสองปีผ่านไปสองปีเหลือสิบหกผ่านไปอีกสองปีเหลือแปดผ่านไปอีกสองปีเหลือสี่ตรงกันไหมตรงกันนะครับตรงกัน อ่าตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สอง ให้หาปริมาณไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งเริ่มต้นอ่าไม่รู้ว่าเริ่มต้นมีเท่าไหร่ เมื่อนำไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งจำนวนหนึ่งมาวางไว้เป็นเวลาสี่สิบวันครึ่งเออ พบว่ามีมวลเหลืออยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัม แล้วครึ่งชีวิตของไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งเท่ากับ แปดจุดหนึ่ง วัน หมายความว่าอันนี้เราต้องคิดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับนะเริ่มต้นคือเรามีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัมอ่าถูกไหม ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัม ก่อนหน้านั้น ครึ่งชีวิตก็คือ แปดจุดหนึ่ง วัน ก่อนหน้านั้น จะมีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งอยู่สองเท่าถูกไหมอันนี้เราคิดย้อนกลับเนาะเราคิดย้อนกลับแสดงว่าปริมาณเพิ่มขึ้นสองเท่าเนาะ ก่อนหน้านั้นมีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งอยู่สองคูณ จุดหนึ่งสองห้ากรัม ก่อนหน้านั้นอีก แปดจุดหนึ่ง วัน มีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งอยู่สองคูณสองคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็คือสองกำลังสี่คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เนาะสองคูณสองก็สองกำลังสองเนาะ ก่อนหน้านั้นอีก แปดจุดหนึ่ง วัน มีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งอยู่สองคูณสองคูณสองคือสองกำลังสาม คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัม ก่อนหน้านั้นอีก แปดจุดหนึ่ง วัน อ่ามีสองกำลังสี่คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัม ก่อนหน้านั้นอีก แปดจุดหนึ่ง วันมีสองกำลังห้าคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัม รวมวันดูสิเท่ากับ สี่สิบจุดห้า ยัง แปด หนึ่ง แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบจุดหนึ่ง คูณห้าก็จุดห้าอ่า สี่สิบจุดห้า วันพอดี แสดงว่า เริ่มต้นอ่ามีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งอยู่สองคูณสองยกกำลังห้าก็คือสองคูณกันห้าตัวคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัมเออง่ายๆอย่างนี้นี่เองนะครับ ยากไหมไม่ยากหรอกเนาะ วิธีที่สองคือใช้สูตร ครูจะไม่ลงลึกนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่ครูอยากให้เน้นเน้นให้เราใช้แผนภาพมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าใครอยากใช้ก็ลองไปศึกษาด้วยตัวเองดูเนาะ นะครับ ทีนี้เรื่องสุดท้ายคือเรื่องชนิดของปฏิกิริยานิวเคลียร์เมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับสมการปฏิกิริยานิวเคลียร์เนาะว่าได้สลายตัวหายอะไรบ้างหรือว่าอะไรรวมกันได้อะไรอ่าปฏิกิริยานิวเคลียร์จะมีอยู่สองแบบก็คือปฏิกิริยาอันแรกคือนิวเคลียร์ฟิชชัน ฟิชชันคืออะไรฟิชชันคือจากธาตุหนักคือธาตุที่ใหญ่ ใหญ่นะครับ เป็น เล็ก ใหญ่แตกตัวกลายเป็นเล็กอ่าตามรูปเลยนะครับ ใหญ่สอง สาม ห้าโอ้ไปเจออะไรมากระทบกระเทือนนิดเดียวเนี่ยโอ้ยฉันอยู่ไม่ได้ฉันแตกเลย ฉันแตกหักเลยฉันสลายตัวเลยนะครับ เป็นธาตุที่เบากว่าเดิมนะครับจากหนักกลายเป็นเบานะครับอันนี้คือ ฟิชชันนะครับ อันที่สองคือนิวเคลียร์ฟิวชันเออเราเคยได้ยินคำว่าฟิวชันไหมฟิวชันก็คือการรวมผสมผสานนะครับ อันนี้ ก็คือเอานิวเคลียสของธาตุที่มันเบา มารวมกันเป็นธาตุใหม่ที่มันหนักกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ทริเทียมดิวทีเรียมอ่าเอามารวมกันเออ อันนี้โปรตอนหนึ่งนิวตรอนหนึ่งโปรตอนหนึ่งนิวตรอนสองนะเอามารวมกันปะมาชนกันปุ๊บกลายเป็นฮีเลียมซึ่งโปรตอนสองนิวตรอนสอง หนักกว่าเดิมนะครับ หนักกว่าเดิม ทีนี้นิวเคลียร์ ฟิวชันเนี่ยมันจะมีอะไรอ่ะมันจะเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่ให้พลังงานสูงมากนะครับ แต่ว่าเกิดเกิดที่อุณหภูมิสูงมากเช่นกัน นะครับควบคุมค่อนข้างยากนะครับ อ่ายกตัวอย่างนิวเคลียร์ฟิวชันอ่าดวงอาทิตย์ครับ อันนี้คือปฏิกิริยานิวเคลียร์ในดวงอาทิตย์นะครับนี่เกิดปฏิกิริยาหลายขั้นตอนเลยนะครับเออลองศึกษาดูเนาะอันนี้คือนิวเคลียร์ ฟิวชันนะครับ แต่ถ้าในโรงไฟฟ้าเราจะชอบเป็นฟิชชันนะคุมง่ายกว่า นะครับโรงไฟฟ้านี่คือยูเรเนียมมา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 แผ่รังสีเนาะอันนี้คือเนี่ยอันนี้คือแบบอยู่ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเรานะครับ ประเทศไทยเดี๋ยวก็มีนะ ไม่น่ารอดนะครับคุณว่า เปรียบเทียบกันอ่าสองอันเนาะฟิชชันก็คือ สลายตัวเป็นเบากว่าฟิวชันรวมกันเป็นหนักขึ้นเนาะ ง่ายๆเนาะ ทีนี้ ปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ย กับปฏิกิริยาเคมีที่เราเรียนมาตั้งแต่มัธยมต้นเออมันแตกต่างกันยังไงนะครับ คืออยากให้เข้าใจว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยเราพูดถึงนิวเคลียสของอะตอมเท่านั้น นะครับไม่ได้พูดถึงกับอิเล็กตรอนที่อยู่ชั้นรอบๆเลยดังนั้นมันจึงมีข้อแตกต่างกันก็คือหนึ่ง ถ้าเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยมันเกิดจากอะตอมเนี่ยมันจัดเรียงตัวกันใหม่ นะครับมันไปจับคู่กันใหม่ จากชั้นอยู่คู่นี้ เปลี่ยนคู่สลับคู่ย้ายคู่หรือว่าเออเอาใครมาเพิ่มเออมันมีการเรียงตัวกันใหม่แต่ว่านิวเคลียร์เนี่ย อะตอมมันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงที่นิวเคลียสจากอะตอมธาตุชนิดหนึ่งไปเป็นอีกธาตุหนึ่งหรือไอโซโทปหนึ่งไปเป็นอีกไอโซโทปหนึ่ง นะครับ สอง ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันเกิดที่อิเล็กตรอนชั้นนอกสุดเท่านั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงต้องชั้นนอกสุดนะก็คือเวเลนซ์อิเล็กตรอนมีการเปลี่ยนแปลงแต่นิวเคลียร์คือ เปลี่ยนหมดครับมันเกิดที่นิวเคลียส ดังนั้นโปรตอนนิวตรอนเปลี่ยนนะครับอย่างที่เราเรียนไปเมื่อตอนที่สองเนาะอิเล็กตรอนเกี่ยวไหมอ้าวข้างหน้าเกี่ยวข้างหลังก็ต้องตามนี่เป็นผู้น้อยเออเป็นผู้น้อยล่องลอยอยู่ก็ต้องเปลี่ยนตามเขาทั้งโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเนาะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปฏิกิริยาเคมีมีการเปลี่ยนแปลงใน พลังงานที่ค่อนข้างต่ำ ต่ำในที่นี้หมายความว่าเมื่อเทียบกันกับปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับไม่ได้หมายความว่าต่ำโอ้ยปฏิกิริยาเคมีเท่ากับจุดไม้ขีดไฟ ไม่ใช่นะไอ้ระเบิดตูมตามตูมตามบนโลกเราที่เราทำกันอยู่เนี่ย ไอ้ที่ทหารใช้กันอยู่ส่วนใหญ่ก็เนี่ยปฏิกิริยาเคมีทั้งนั้นแหละคุณครับเคมีนะครับ น้อยแต่ว่าตายได้นะรุนแรงเหมือนกันนะเพียงแต่ว่านิวเคลียร์เนี่ยมันมากกว่าอย่างมหาศาลเลยนะครับคนละคนละชั้นกันเลยนะครับ คนละสเกลกัน อ่าปฏิกิริยาเคมีเนี่ยพวกปัจจัยภายนอกเนาะอุณหภูมิความดันตัวเร่งปฏิกิริยาอะไรพวกนี้มีผลกับปฏิกิริยานะครับ แต่ปฏิกิริยานิวเคลียร์ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับ เรื่อง อะไรนะ <laughs> เรื่องกัมมันตภาพรังสีก็ เจอกันอีกทีเรื่องข้างหน้าเนาะโอเคครับสวัสดีครับทุกคน